สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้เราอยู่ที่สต็อกเนาะใต้ตึก เพิ่นว่าเรามารอรถที่กำลังจะส่งมอบนะครับ ก็เลย เจอนะครับ Raptor เนาะ 3.0 เบนซิน นะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูวันนี้แบบโหสดมากนะมงไมก็ไม่มีรถก็อยู่ข้างล่างนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ แต่ที่จะพาทุกท่านมาชม เพราะว่าตัวนี้เป็นปีโมเดล 2025 นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาชมรอบคัน นะฮะ ก็ Raptor เนี่ยมีจำหน่ายเบนซินกับดีเซล ดีเซลจะเป็นเครื่อง 2.0 เบนซินจะเป็นเครื่อง 3.0 เนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนกันบ้างนะครับ ก็ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะรถที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับ New Ford Ranger Raptor นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 3.0 นะครับ twin turbo แรงม้าสูงสุด 397 แรงม้านะ แรงบิดนะครับ 583 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย 1,954,000 บาทนะครับ ก็ จำหน่ายสีสีเนาะ ขาวดำราคาเท่าที่แจ้ง ถ้าเป็นส้มกับ เทานะครับ อ่ะ ก็จะบวกเพิ่ม 10,000 บาท อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเหมือนเดิมแหละ ตัว Raptor มันก็จะมีเรื่องของตัวสกู๊ปเนาะ ตัวนี้ระบายความร้อนได้จริงนะของ Raptor นะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนได้จริง นะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับที่มาจากโรงงาน ที่ทุกคนชอบเอาไปแต่งกันนะ ใช่ไหมนี่ ตัว Raptor อะครับกล้องจะอยู่ข้างบน กล้องจะอยู่ข้างบน Raptor ตัวที่ฉีดน้ำยังมีนะครับ ในปีโมเดล 2025 มีแค่ Raptor ตัวเดียวนะที่มีที่ฉีดน้ำแล้วตัวกระจังเนี่ยเขาจะมีโครงเหล็กนะพาดนะสองเส้นนะครับเพื่อเรื่องของความแข็งแรงนะ ตอนเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้แข็งแรงมาก ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ไฟหน้า Matrix LED มีไฟวิ่งกลางวัน LED นะครับ เนี่ยพวกนี้เป็น LED หมดเลยนะ ไฟเลี้ยว ไฟหน้าก็เป็นไฟสูง ไฟต่ำก็เป็น LED นะ เป็นโปรเจคเตอร์แยกกันเลย มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่นี่นะครับ ที่ไฟหน้าด้านในอย่างนี้ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงาน ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ มีห่วงลากคู่หน้ามานะครับ ใต้ท้องมา มีมาทุกตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนี้เหมือนเดิมเห็นปะ Raptor มีมาทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะฮะ ตรงกันชนเขาก็จะแยกชิ้นนะครับของตัว Raptor เนี่ยจะแยกชิ้นเห็นไหมเผื่อแบบ วิ่งออฟโรดความเร็วสูงอะหน้ามันจะต้องกดนะมันก็จะมีตัวนี้ซับนะครับเพราะถ้าเกิดมันเป็นชิ้นเหมือนพวก Ranger ทั่วไปแตกแน่นอนนะครับนี่ก็จะแยกมานะครับ แล้วเขาก็จะมีคีบนะเกี่ยวกับตัวอากาศนะครับเรื่องเอาอากาศเข้าเปิดรับอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นตัวเครื่อง 3.0 จะมีเห็นปะ เนี่ยผมเปิดให้ดู เห็นไหม ก็จะมีนะครับ ระบบรถใช่ไหมครับ เมื่อกี้บอกที่ปัดน้ำฝนไปแล้วอ่ะไฟหน้าไป เปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับมีระบบป้องกันไฟแยงตากล้อง360องศาเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดนะครับ มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินมีระบบรักษาเลน นะครับมีควบคุมความเร็วนะครับ Cruise Control แล้วก็ตั้งเป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ได้นะก็ ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะของเราหยุดยันศูนย์ คิ้วล้อนะครับพวกนี้มันไม่ได้ติดมากับรถนะมันเป็นแยกชิ้นนะครับคิ้วล้อเนี่ยถึงเวลาปุ๊บมันก็จะมีช่องช่องช่องอยู่แล้วก็ดันเข้าไปนะเป็นสีเทาๆนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น คีบนะครับเป็นคีบตัวระบายความร้อนนะเนี่ยพวก Raptor เนี่ยเขาจะมีเรื่องของช่องนะครับรับเรื่องของตัว ลมนะพวกตามหลักอากาศพลศาสตร์อ่ะเนี่ยเห็นปะ มันก็จะเข้าจากรูข้างไฟแล้วก็ไปออกนะ เนี่ยพวกนี้มีหมดนะครับ โช้คนะครับโช้คเป็น Fox นะครับก็ กระบอกก็เป็น 2.5 นะกระบอกใหญ่นะครับตัวนี้เป็น live valve ด้วยเป็นปรับไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับแม็กอันนี้แม็กเดิมเนาะก็17นิ้วดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อ ยางที่ให้มาเป็น BF เลยนะ นะครับเป็น BF เป็นยางสเปคที่ให้มาเป็น285นะครับ285 70 17ก็พร้อมลุยเป็นแม็กอย่างนี้5วงนะครับนั่นเท่ากับล้ออะไหล่ก็จะเป็นปีกเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ นี่นะครับ สีเดียวกับตัวรถเนาะ ตัวนี้เป็นกล้องมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถ มีเตือนจุดอับจุดบอด blind spot นะครับ มี smart key touch ล็อกรถแล้วก็กำมือปลดล็อกรถได้เลยนะครับก็พวกนี้เป็น base พื้นฐานนะ2025 บันไดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น composite นี่แหละ เห็นปะ ให้ดูใกล้ๆสวยดี นี่สติกเกอร์นะครับคำว่า Raptor นะถ้าเกิดเป็น Raptor ครับก็จะมีมาอ่ะแล้วผมแจ้งก่อนนะครับ ตัวนี้มันเป็นเบนซิน นะครับเบนซินมันจะไม่มี AdBlue นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันเนาะเบนซินไม่มีครับรองรับได้ถึง E20 อะครับ ภายนอกก็ไม่ได้มีอะไรต่างอ่ะ Raptor อีกอย่างนึง Raptor ไม่มีไอ้นี่นะไอ้บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ ไฟท้ายเป็น full body อ่ะบางคนถามห้องโดยสารนะเหมือน Ranger แหละแต่ body มันใหญ่กว่าเห็นไหมหน้าหลังมันจะกว้างออกมากว่า Ranger ทั่วไปนะ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3มีกล้องฝั่งที่โลโก้มีคำว่า Raptor นะครับฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง เป็นแบบผ่อนแรงนะครับ liner ก็ตอนนี้เป็นติดมาจากโรงงานจะเป็นลอนสูงแบบนี้หมดนะครับมีไฟ นะท้ายกระบะ อ่ะนี่นะครับจุดที่เปลี่ยนแปลงก็คือเป็นทุกรุ่นเนาะก็คือไฟท้ายกระบะอาจจะเหลือแค่230โวลต์400วัตต์นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้านนะ12โวลต์ไม่มีแล้วนะครับ12โวลต์ก็คือไอตัวต่อบุหรี่จะไม่มีแล้วสลิงที่เป็นที่เปิดขวดนะครับแล้วก็ ที่เป็นแบบแขวนถุงอะนะครับ มี กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์4จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนมาถอยและระบบช่วยเบรกนะครับเราก็จะมีท่อมานะครับมีท่อมากันชนท้ายเขาก็จะมีที่ลากมาด้วยนะ ครับ Raptor นี่มีลากหน้าลากหลังเลยนะแต่ด้านหน้าเขาจะมีตัวปิดเอาไว้ เนี่ยตอนมันลงมามันจะโล่งๆเหมือนคันเทาเนี่ยขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเห็นปะมันจะโล่งๆเป็นช่องๆอย่างเงี้ยไม่มีแต่ถึงเวลาตอนปล่อยจริงๆมันมีรูปิดนะ ก็ เหมือนเดิมเนาะด้านหลังก็แอร์นะครับ USB Type A Type C แล้วก็230โวลต์400วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านพูดง่ายรถตัวใหม่ๆมีแต่ปลั๊กไฟบ้านแล้วถ้าเกิดเป็นตัว สูงๆอ่ะ นะครับแต่ว่าใต้เก๊ะจริงๆมันมี12โวลต์อยู่นะตรงใต้ที่วางแขนนะ รถเพิ่งผลิตเดือนนี้เลย อ่ะอันนี้แจ้งก่อนนะครับเบาะไฟฟ้านะครับคนขับปรับ10ผู้โดยสารปรับ8นะครับคนขับมันจะมีตรงนี้ดูดีๆนะ เห็นปะ เหมือนมันยกตรงเขาเรียกอะไรครับใต้น่องอ่ะ ใต้ต้นขาดิใช่ไหมครับให้ยกตรงนี้ขึ้นลงได้แยกกันแต่คนนั่งข้างๆมันจะไม่ยกอย่างนี้มันจะยกขึ้นลงทั้งหมด ก็เบาะก็เป็นเหมือนเดิมครับหนังสลับกับหนังกลับนะครับ พวงมาลัย นะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ที่วางแก้วมีนะครับเปิดไฟท้ายเปิดไฟตัดหมอกพวกไฟพวกนี้มีหมดเนาะ กุญแจไม่มีด้วย รถเพิ่งลงมาค่ะน่าจะเก็บกุญแจ ดูเท่าที่เราดูแล้วกันวันนี้นะครับเพราะว่า ผมกลัวน้องไปส่งก่อนที่ผมจะได้พามาดูไงมันเป็นปีโมเดล 2025 จอเรือนไมล์อ่ะ12 นิ้ว นะครับจอเรือนไมล์12 นิ้ว แล้วก็ มีเกียร์ Paddle Shift เนาะเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัย นะครับ แล้วก็มีนี่เพิ่มขึ้นมาเห็นปะ Raptor นี่เป็นตัวเดียวนะ มีที่รับสายวางสายแยกกันนะนั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดใครโทรมาฉันไม่อยากรับ ฉันกดวางได้นะ เอ๊ะตัวอื่นทำไม่ได้นะ ตัวอื่นบังคับอุ้ยขอโทษครับ ตัวอื่นบังคับรับนะ เนาะตัวอื่นถ้าจะปฏิเสธต้องปฏิเสธที่หน้าจอ <laughs> ต่างกับเจ้านี่เจ้านี่ปฏิเสธได้ตรงนี้ นะครับอ่ะ ปรับความหนืดของโช้คได้แป๊บนึงนะครับ เห็นปะ ปรับได้นะครับ memory ได้ว่าเราจะตั้งแบบไหน ปรับเสียงท่อได้นะครับ ปรับน้ำหนักพวงมาลัยได้ก็คือ ทำได้หลายอย่างเลย นะครับสำหรับตัว Raptor เนี่ยสิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นปุ่ม รับสายวางสายเนี่ยกระจกมองหลังตัดแสง มีช่องเสียบ USB เก๊ะเป็น 2 ชั้น จอกลาง 12 นิ้ว Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับตัว Ford Pass นะครับ รองรับ การสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย โทรฉุกเฉิน แอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge USB Type A Type C เนาะเกียร์ไฟฟ้า 10 speed นะครับ ก็เล่น manual ที่ตัวพวงมาลัยแหละเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ auto start stop เนาะเป็น Euro 5นะครับ แล้วก็นี่มีโหมดออฟโรดนะครับ ก็ ควบคุมความเร็ว diff lock อะไรพวกนี้ครับ มีหมด ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part time นะครับ ที่มี 4A ก็คือ 4 auto หรือตัวขับเคลื่อน 4 ล้อแบบกระจายกำลัง มีโหมดการขับขี่ 7 โหมดนะครับสำหรับตัว Raptor แล้วก็นี่แล้วตอนนี้ตัวใหม่มันจะไม่มีตัวล็อกเกะนะแล้วก็จะไม่มีไฟตรงนี้ ไฟตกแต่งห้องโดยสารก็คือมีทุกตำแหน่งแหละยกเว้นตรงนี้นะ เห็นปะตรงนี้จะไม่มีนะครับ มี AUX นะครับไว้ปรับนะต่อพวกชุดแต่งเกี่ยวกับไฟก็จำเข้าตรงนี้ได้ นะ เตือนการหลับในมี ก็ต้องบอกก่อนเป็นรถที่ หลาย ๆ คน ชอบเนาะแต่เบนซินเนี่ยนะครับอย่าไปถามเรื่องประหยัดน้ำมันมันเลขตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ เครื่องระดับนี้เนาะก็เผื่อลูกค้าท่านใดชอบ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้า ขาดตกบกพร่องตกหล่นตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วันนี้รีวิวเร็วมากนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ